เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla Altis ปี 03 นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่นๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องเกียร์ดี เดินทางไกลได้สบายเลย รถพร้อมใช้ได้เลยครับ เดิมๆ เดิมยันแม็กนะครับ แม็กก็แม็กเดิมของ Toyota เนี่ย ตะเข็บซอกมุม รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก ของเครื่องก็เดิมๆเช่นกันคันหน้าเดิมๆเลยครับรูน็อตยังกลม ไม่ช้ำไม่โทรม ห้องเครื่องเดิมครับ ล้างคาแคร์หน่อยก็สวย ภายในสภาพดีสะอาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะหนังสวยๆกับราคา 57,000 บาทครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยา สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ